การสร้างเมนูย่อยด้านข้าง เมนูย่อยด้านข้างจะปรากฏด้านซ้ายมือ ดังตัวอย่าง เมนูย่อยด้านข้างหมวดหมู่คอมพิวเตอร์มี2เมนูคือ CPU และ RAM วิธีการสร้างมีวิธีการดังนี้ 1. ล็อกอินเข้าระบบบริหารจัดการเว็บไซต์ กรอกชื่อเรียก กรอกรหัสผ่าน กดปุ่มล็อกอิน จากนั้นไปที่เมนูสร้างเมนูย่อยด้านข้าง กรอกชื่อหมวดหมู่ภาษาไทย กรอกชื่อหมวดหมู่ย่อยภาษาอังกฤษ เลือกเป็นเมนูลิสต์ กดปุ่มดำเนินการ หากต้องการแก้ไข ให้กดปุ่มรูปดินสอ หากต้องการลบ ให้กดรูปถังขยะ จากนั้นให้คลิกที่เมนูจัดการ กรอกเมนูภาษาไทย กรอกเมนูภาษาอังกฤษ กดปุ่มสร้างเมนูย่อย หากต้องการแก้ไขให้กดรูปดินสอ หากต้องการลบ ให้กดรูปถังขยะ การเพิ่มข้อมูล ให้คลิกไปที่ชื่อโดเมนของท่าน คลิกที่ชื่อเมนู กดปุ่มจัดการรายละเอียด กรอกข้อมูล กดปุ่มบันทึกข้อมูล